All New Suzuki Carry ตอบโจทย์ธุรกิจ SME ที่ใครตามหาบอกเลยว่าคันนี้สุดคุ้มค่า สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฟิลขอเอาใจสายค้าขาย สายธุรกิจ SME สายที่กำลังสร้างฟาร์มนะครับวันนี้ฟิลมาพร้อมกับรถ Suzuki Carry ที่เป็นโฉม All New นะครับเครื่องยนต์ 1.5 เกียร์ธรรมดาปี 2019 ซึ่งคันนี้ต้องบอกว่าตอบโจทย์ในเรื่องของใครที่กำลังมองหาธุรกิจ SME หรือใครที่อยากจะไปบรรทุกค้าขายนะครับในธุรกิจหรือว่ากิจการก็ว่ากันไปนะครับวันนี้คันนี้ฟิลขออนุญาตนำเสนอ เพราะเป็นรถที่เข้ามาใหม่ แล้วก็สภาพสวยน่าใช้มากๆเลยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีฟิลแจ้งตั้งแต่ต้นเลยนะครับสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ เอาเป็นว่านะครับ แจ้งราคากันก่อนเลยดีกว่านะครับตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับฟิล เปิดในราคานะครับ 299,000 บาท ถ้าเป็นรถใหม่ก็ 300,000 ปลายเกือบ 400,000 นะฮะ วันนี้ก็ save เงินในกระเป๋าได้เยอะเลยทีเดียว กับไมล์น้อยสภาพดีคันนี้ถือว่าคุ้มค่าที่สุดนะครับ มาดูกันเลยนะฮะสำหรับคันนี้กับโฉม All New นะครับ Suzuki Carry นะครับ ต้องบอกว่าใครหลาย ๆ คนมองหา ซึ่งต้องบอกว่าโฉมนี้นะครับ รูปลักษณ์เปลี่ยนไปนะครับ ดูบึกบึน ดูเข้มแข็งนะฮะดูสายลุยมากกว่านะครับ กว่าโฉมเดิมนะครับ ใครที่ชอบโฉมนี้ก็ ใช้โฉมนี้ แต่ถ้าใครที่ชอบโฉมเดิมฟิลก็มีเหมือนกันนะฮะสำหรับคันนี้นะครับผมต้องบอกว่า body ที่ใหญ่ขึ้นนะฮะตอบโจทย์ในเรื่องของการขนข้าวของที่ได้เยอะมากขึ้นนะฮะบรรทุกของที่ได้เยอะขึ้น ด้านหน้าของตัวรถถือว่าใหม่คันนี้ใหม่มากนะครับคันนี้ไปตามมาจากจังหวัดน่านเลยเดียวนะต้องบอกว่าประวัติเดิมเนี่ยเป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะครับมาจากจังหวัดน่านสำหรับคันนี้ซึ่งสภาพสวยมากนะครับสภาพสวยมากทำไมไปเอาไกลถึงขนาดนั้นเพราะมันสวยครับคุณผู้ชมครับเราไปดูเราไปเห็นเรารู้สึกว่าชอบคือรถมันทดสอบขับแล้วมันขับดีนะฮะช่วงลงช่วงล่างทุกอย่างคือมันพร้อมมันโอเคทุกอย่างเลย ก็เลยเอาคันนี้เข้ามานะครับในราคา 299,000 บาทนะฮะคันนี้ก็สามารถเปิดนะฮะเปิดท้ายได้ทั้งหมด 3 ด้านเหมือนกันนะครับเหมือนทุกตัวเลยนะครับผมก็ถือว่าความสะดวกสบายในการบรรทุกของบรรทุกสัมภาระก็ค่อนข้างกว้างนะฮะแล้วก็ท้ายที่รู้สึกว่าเหมือนจะใหญ่ขึ้นนะครับกับคันนี้นะตัวใหม่ตัว All New นะครับสำหรับคันนี้ บรรทุกของได้เยอะนะครับ เปิดได้ 3 ด้านนะครับ ใครที่อยากจะไปทำแบบเป็น food truck ก็ได้นะฮะ ทีนี้ถ้าใครต้องการเป็นโฉมเก่าฟิลก็จะมีโฉมแรกนะที่เป็นแบบว่า food truck ก็มีเหมือนกัน เวลาเราบรรทุกของเนี่ยครับคุณผู้ชมครับมันสามารถ บรรทุกขึ้นง่ายนะครับ หยิบยกลงคือมันไม่ต้องก้าวข้ามตัวนี้ไปเหมือนรถกระบะทั่วไปนะในส่วนของ SUZUKI CARRY ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของรถบรรทุกขนาดเล็กในราคาที่ประหยัดเพียงแค่ 299,000 บาทนะใครที่อยากจะได้ไปเป็นแบบร้านค้าขายของนะเปิดเป็นแบบ food truck หรือเป็นแบบ mobile เคลื่อนที่ก็ SUZUKI CARRY นี่แหละครับตอบโจทย์เลยนะครับต้องบอกว่าถ้าเป็นโฉมนี้นะฮะก็พรีเซนเตอร์คนใหม่ก็จะเป็นบังฮาซันหลายๆคนก็น่าจะรู้จักนะครับเป็นพ่อค้าออนไลน์ที่แบบว่าโอ้โหนะครับโด่งดังในโลกออนไลน์เป็นอย่างมาก ก็มีพรีเซนเตอร์เป็นบังฮาซันนะสำหรับรุ่นนี้นะครับเครื่องยนต์ 1.5 นะครับแต่ว่าถ้าเป็นโฉมแรกเนี่ยจะเป็น 1.6 นะครับมาดูกันนะฮะตัวนี้คือด้านหลังของตัวรถถือว่านะครับคันนี้ผ่านการใช้งานมาไม่เยอะ เจ้าของเดิมคือไม่ได้บรรทุกหนักมากนะถ้านะครับสภาพทั่วไปถ้าแบบบรรทุกแบบหนักๆลุยๆเลย ด้านหลังเนี่ยโอ้โหนะครับไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยไม่ได้แบบติดแม็กไลเนอร์มานะครับผมมีการเก็บ รายละเอียดเบื้องต้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานพร้อมบรรทุกได้เลยนะครับ พร้อมทำกิจการได้เลยนะครับ เปิดร้านได้เลยมาดูในส่วนของด้านในของตัวรถ สำหรับข้อดีของตัวโฉมนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ในส่วนของตัวเบาะเองเนี่ยมันสามารถเลื่อนได้นะมันสามารถเลื่อนได้นะครับ ถ้าเป็นโฉมแรกเนี่ยมันจะเลื่อนไม่ได้มันจะล็อกเลยตำแหน่งเดียว แต่ทีนี้นะครับผมมีผู้หญิงบอกว่า ฉันตัวเล็กนะ ขามันไม่ถึง โฉมนี้ก็เลยปรับมาอีกนิดนึงนะครับ ผมทำให้ นะครับเลื่อนเบาะได้นะครับ ถ้าขายาวก็เลื่อนถอยหลังกลับไปนะครับนี่นะครับได้อีกนิดนึงนะครับ ก็ถือว่ายังโอเคนะครับ ในส่วนของภายในมีอะไรที่แตกต่างจากเดิมไหมนะครับ ตัวเบาะเองนะฮะก็สามารถนั่งได้เพิ่มขึ้นนะครับ ผมรู้สึกว่ามันจะกว้างขวางมากกว่าเดิมนะแล้วก็ตรงกลางวางเท้าวางตำแหน่งต่างๆนี่ก็คือรู้สึกมันดูโปร่งดูโล่งดูใหญ่ขึ้นนะครับผม พวงมาลัยทั่วไปนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ นี่ครับเลขไมล์นะครับสำหรับคันนี้นะครับไมล์ 28,256 กิโลเมตร 28,256 กิโลเมตร ถือว่าไม่น้อยนะครับ ไมล์ 20,000 ตัวนี้รถปี 19 20 21 รถ 2 ปี ไมล์ 28,000 เฉลี่ยแล้วประมาณตกประมาณ ปีละ 14,000 นะครับ ปีละ 14,000 โลนะครับ ภายในนะครับมาพร้อมกับแอร์ที่เย็นฉ่ำมีตำแหน่งวางแก้ว ดูโล่ง ดูโปร่ง ดูใหญ่ ดูสบาย ดูไม่อึดอัดนะสำหรับคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับวิทยุนี่แหละเครื่องเล่น ชอบแบบไหนก็ไปติดจอเพิ่มได้นะครับคุณผู้ชมครับนะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดากระปุกเกียร์อยู่ตรงนี้นะครับผมมาพร้อมกับแอร์แบบ manual นะครับเป็นรถที่เน้นใช้งานนะครับฟังก์ชันไม่ได้เยอะมากนะแล้วก็ความเดิมของคันนี้ความใหม่ของคันนี้ก็อยู่ที่คันนี้แหละนะครับผมพลาสติกนะครับผมเดิมๆนะครับผมยังไม่แกะเลยนั่นบ่งบอกถึงว่ารถคันนี้นะครับผมเจ้าของเดิมค่อนข้างทนุถนอมแล้วก็ในส่วนของคู่มือต่างๆนะครับผมก็ยังคงอยู่ครบนี่นะครับในคู่มือการใช้รถนะครับคู่มือประจำรถ Carry คันนี้ก็ยังอยู่นะครับผมใครที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอนี้ 099 นะครับ 202 9994 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับผมนะตัวหมุนกระจกเป็นแบบธรรมดาทั่วไปนี่แหละนะครับสังเกตนะคือภายในเนี่ยคือใหม่มากเดิมนะครับสภาพสวยน่าใช้น่าเป็นเจ้าของที่สำคัญนะครับในเรื่องของราคาไม่แพงถ้าเป็นรถใหม่ก็เกือบ 400,000 แต่วันนี้ขายเพียงแค่ราคา 299,000 บาทก็ถือว่าเซฟเงินในกระเป๋าได้เยอะเลยทีเดียวนะครับถ้าก็คันนี้นะครับกรณีซื้อเงินสดจะยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะถ้าใครจะซื้อเงินผ่อนก็ว่ากันไปนะครับเรทดอกเบี้ยพิเศษถ้าลูกค้ามีประวัติเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์นะและที่สำคัญนะครับสามารถออกรถ0 บาทโดยไม่ใช้เงินสักบาทเลยก็ได้ถ้าเครดิตดีนะฟิลขอย้ำคำนี้กรณีที่มีเครดิตดีมั่นใจเลยว่าผ่อนตรงตลอดนะมาเลยจัดไปนะครับผมเอาเงินไปลงทุนอย่างอื่นก็ได้นะแล้วก็รับรถไป เขาเรียกว่าเป็นรถราคาหลักแสนต้นๆหลัก 200,000 ต้นเนี่ยนะฮะ สามารถสร้างกำไรได้หลักล้านเลยทีเดียวนะครับเพราะเป็นรถทำเงินรถพารวยนะครับเอาไปสร้างธุรกิจนะครับต้อนรับปี 65 นะต้องบอกว่าคันนี้ตอบโจทย์ที่จะพาคุณรวยอย่างแน่นอนใครสนใจนะครับสามารถโทรหาผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ 099-202-9994 แอดไลน์ได้ด้วยที่เบอร์นี้นะครับ 099-202-9994 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะครับผมส่วนใครที่สนใจอยู่ต่างจังหวัด ไม่มีโอกาสมาดูรถไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมรีวิวเพิ่มเติมให้ดูนะครับเพียงแค่แอดไลน์มาอยากจะขอดูตรงไหนส่วนไหนแจ้งผมมาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอหรือว่าวิดีโอคอลให้ชมได้เลยเอาแบบสดๆเลยนะครับมีตำหนิตรงไหนผมแจ้งให้ชมแบบชัดเจนนะครับผมสำหรับคันนี้ถามว่ามีตำหนิไหมก็มีลักยิ้มนิดหน่อยนะตัวนี้สามารถทำให้ได้นะผมต้องไปเก็บงานให้อยู่แล้วนะครับผมถือว่าสภาพสวยสภาพดีเลยแหละนะสำหรับคันนี้อันว่านะครับผมใครที่สนใจอยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้ง่ายทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับผมไม่เป็นไรผมมีเจ้าหน้าที่นะครับเดินทางไปเซ็นสัญญาเซ็นเอกสารถึงที่บ้านถึงที่ทำงานหรือจะส่งถึงที่หน้าบ้านได้เลยนะครับส่วนวันนี้ผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ให้เกียรติติดตามรับชมฝากไว้ด้วยคันสวยๆคันนี้ น่าเป็นเจ้าของไมล์ 20,000 โลราคา 299 กับโฉม All New คันนี้ถามว่าคุ้มค่าไหม ที่สุดเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ